รู้ทุกอย่างไม่กล้าพูดวินาทีเจอวิกกี้พี่สะใภ้ครั้งแรก ซึ่งใครๆก็ทราบว่า นัท อติรุจนั้นสนิทสนมกับเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นพิเศษ เพราะด้วยเป็นดาราสังกัดเดียวกัน และเป็นหนุ่มอีสานที่เหมือนกัน เลยคุยกันถูกคอ เวลาไปไหนมาไหนก็จะกระเตงกันไปเที่ยวด้วยกันตลอดเวลา ด้านความรักนั้น นัท อติรุจเคยเอ่ยปากบอกรักและแอบชอบนักแสดงร่วมสังกัดมานานหลายปี นั่นก็คือสาวชิงชิง ซึ่งฝ่ายหญิงคือสเปคแต่ไม่กล้าบอกรักเพราะกลัวว่าถ้าบอกแล้วจะเสียเขาไป ได้แต่เก็บความรักนั้นไว้ในใจ นอกจากนี้หนุ่มนัทยังบอกด้วยว่ารู้สึกดีใจที่น้องไว้ใจเข้ามา นัท อติรุจตอบข่าวของเวียแต่งงาน บอกถึงรู้ก็ไม่กล้าพูด โบยรอถามเฮีย เล่าโมเมนต์คู่นี้ อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมาก ดีใจที่สุดในโลก ที่ได้เห็นพี่มีความสุข ลั่นมีครอบครัวได้แล้วศุกลวัฒน์ เผยคุณแม่เอ็นดูวิกกี้ เข้ากันได้ดีมาก ชมนิสัยดี โปรไฟล์เลิศ เรียนเก่งมาก แถมพูดได้หลายภาษาอีกด้วย ซึ่งหนุ่มนัทได้บอกว่าเรางง ถึงกล้าพูดก็พูดไม่ได้ครับ ต้องให้เฮียเขามาพูด อุบตอบเขาไปปิ๊งกันยังไง ให้ไปรอถามเฮียเองดีกว่า รอถามเฮียดีกว่า เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจอกันเมื่อไหร่ เขาไม่เล่า แต่เวลาเห็นเขาอยู่ด้วยกันก็น่ารักมากครับ เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนมีความสุขกันครับ ผมก็อยู่เกือบทุกเหตุการณ์ อย่างที่บอกครับ ว่าเราไปถ่าย YouTube ด้วยกัน collab กัน เลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับ ไม่กล้าพูดเยอะ แต่ก็ถือว่าคลั่งรัก ดีใจที่สุดในชีวิต ได้เห็นพี่มีความสุข พอเห็นเขามีความสุข ผมก็ดีใจมากที่สุดในชีวิตแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เขามีความสุข เราจะไปอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา อันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจจริงๆครับ แล้วเราก็จะช่วย support พี่เขาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่วยกันทุกเรื่อง ก็ผมจะมีความสุข ทุกครั้งที่เขามีความสุข ไม่ครับ เขาก็ใช้ชีวิตปกติที่เป็นธรรมชาติ เขาบอกเสมอว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ ไม่มีอะไรที่ต้องเศร้าต้องทุกข์หรอก เราอยู่ทุกวันนี้เพราะความสุขดีกว่า อายุจะสี่สิบแล้ว ถ้าเกิดจะมีข่าวดีจริงๆ ไม่ได้มองว่ามันเร็วเกินไปใช่ไหม ถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยไงครับ ควรมีครอบครัวได้แล้วอะ ศุกลวัฒน์อะ เผยคุณแม่เอ็นดูวิกกี้และเข้ากันได้มาก ดีครับ ดีครับ take care ดีมากทั้งคุณแม่รวมถึงวิกกี้ด้วย เหมือนคุณแม่จะเอ็นดูวิกกี้ เออก็ประมาณนั้นแหละครับ ช่วยกันดูแล แล้วก็ช่วยกันถ่ายรูป เพราะว่าคุณแม่ชอบถ่ายรูป ไม่รู้โปรไฟล์ตรงกับที่คนเขาเปิดวาร์ปไหม แต่เรียนเก่งจริง แถมพูดได้หลายภาษา ผมไม่รู้เลย แต่เรียนเก่งจริงๆครับ พูดได้หลายภาษา เท่าที่เห็นในสายตาคู่นี้น่ารักครับ น่ารักมากๆเลย ถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยครับ ตัดดีๆด้วยนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ